ก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดไลฟ์สดรอบต่อไปนะครับ
ผมเรียกพอตาผมเรียกจริงนะ
แล้วเราต้อง
ไม่ผมหมายถึงนี่หมายถึงว่า ตาผมบอกแบบมันไม่ค่อยดีไงว่าตากแดดบ่อย
อ๋อ
คนไหนพูดอ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
คนไหนพูดอ่ะ
ไปก็คือผมบอกว่าตาผบไม่ค่อยดีไงก็เลย
บนรถนี้เลือกเลยครับ จะไปซ้ายหรือขวา
เฮ้ยขวาอะไรซ้ายดีวะ
อ๋อต้องไอ้
วันนี้นะวันนี้รอดอยู่นะ เลือกเลยว่าไปซ้ายหรือขวา
หายแล้วประมาณ
ผบไปไหนผบไปไหน
เลือกเลยซ้ายเขาให้เลือกซ้ายหรือขวา
เจเนสเอาไง
เอาไงดีวะ
ไงดีวะ
ป้าไปไหน
ได้แล้ว
เราต้องไปไหนอะ
ซ้าย
ขวาดิ
อยากไปซ้าย
แล้วความเห็นไม่ตรงกันความจะนึงโอ้ย
เพราะว่าไม่เมื่อกี้
นำเลยครับ คนหน้านำเลยคนหน้า
เมื่อกี้มันระเบิดตรงทางซ้ายแล้วต้องไปขวาดิ
เดี๋ยวป้าต้องแบก
เอาทางไหนกันแน่
มันระเบิดตรงทางซ้าย
ขวาลายซ้ายปึ๊บ
ป้าจำจี้มือดิ
เจเนสซ้ายนะ
หนูใจหนูไปทางขวา
คือเรารออะไรกันนะ
แต่ผมเลือกตรงกลางแล้วว่าแบบกระโดด
ลุงใจหนูไปทางขวาว่ะลุง
ป้าชอบใจพี่หลามเด้อ
โอ้โห
ขวามันดูสว่างกว่าทางซ้ายอ่ะมันมืดอ่ะ
ใจเลย
ทำไมเขาเลือกอะไรอ่ะต้องเลือกอะไรด้วยเหรอ
ไอ้เผื่อมันมีระบงระเบิดเปล่า
ไม่รู้
เราแค่กระโดดข้ามรถไปไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ต้องเลือกอะไรด้วยเหรอ
โอเคลูกมารู้แล้ว
มารู้แล้วคือ
เนี่ยกระโดดขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยว
เราจะผ่านไปด้วยกัน
โอ้โหพ่อลูกสองคนนี้
เจวิตมี
ระเบิดทางซ้ายเห็นไหมบอกแล้วต้องไปขวา
เอ้าเต้คือไม่ได้
ทำไม
อะไรวะเนี่ย
แต่นายกเขาไปเอาระเบิดมาให้เขาตัวเองระเบิดเองเขาบอก
คือไงเราต้องว่ายน้ำไงวะ
ไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้ระเบิดทางซ้ายนะผบ
รีบไปไหน
รีบแหละ
ปิงมึงว่ายยังอ่ะมึงว่ายยังอ่ะมึงว่ายยังอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยว
ข้างล่างนี่เห็นไหมเนี่ย
มึงว่ายไปไหนแล้ว
หาย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมีระเบิดจริงด้วยวะเห็นเหรอ
เออ
มึงเชื่อแม่กูแม่กูบอกซ้ายรับรองว่าโชคดี
เห็นดิ
โอเคโอเค
ไหนอ่ะ
สรุปแตกไอสัตว์
ลุงเห็นลุงก็อย่าไปทางนั้นละกัน
หาจริงเลยเนี่ย
ทางไหนดี
สายตาสั้นแล้วหนูก็มืดมากมองไม่เห็น
ไปก่อนเลย
บัญจี้ทางไหนดี
พอแล้วเดี๋ยวเขาก็ใส่ระเบิดใหม่ลุง
บัญจี้ทางไหน
ไปเลยเหรอไปได้ยัง
ไปก่อนเลยมึงอ่ะ
เออจำจี้แป๊บ
ลงเลยเหรอ
เอกตายแล้วเหรอ
มาช่วยลูก
ฮะโดดลงไปไหมเหรอ
ไปได้เลยเหรอ
ตู้ม
ยัง
จริงจริง
มาหรอ
จำจี้จำ
ว่ายไปว่ายไป
ฮะอันนี้ไป
ไม่ต้องขึ้นรถบัส
อันนี้ไปได้เหรอ
ว่ายไปเลยว่ายไปเลยลงบ่อลงบ่อลงบ่อว่ายไป
เอาเหรอวะขวาขวาวะ
ขวายาวขวายาว
ขวาร้ายซ้ายอับปี
พักได้เขาบอกพักได้
แฮ่เปลืองอาหารมาเลยแฮ่
เขาให้เลือกอะไรอ่ะ
คนตัวนี้เหมือนจะรอดทางขวาเหมือนจะรอดโทนี่
เอาว่ะเอาว่ะคุณ
คนตัวนี้เหมือนจะรอดโทนี่ พักก่อนไหมพักก่อนไหมพักก่อนไหม
พักก่อนจะได้
เดี๋ยวพักทางนี้นี่รถบัสนี่รถบัสนี่จอดแล้วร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 อดแล้ว
แล้วไงต่อ
รอดแล้วรอดแล้ว
ไอ้ไทเลอร์อยู่ไหนวะ
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
ข้างหน้านี่คนตายป่ะครับเนี่ย
รอดแล้วเว้ย
เราขึ้นไปไหนอะ
โอ้โห
ไดโนเสาร์อ้วน
จากไหนวะ
เอ้ยแล้วใครอะตกไปวะเนี่ย
ปิดรถ
ระเบิดระเบิด
รถบัสรถบัสรถบัส
เฮ้ยเสียงระเบิดปะเนี่ย
เสียงไอ้เด็กแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยเหรอ
เออรถบัสตรงรถบัสระเบิดอยู่ตรงรถบัส ระเบิดอยู่ตรงรถบัสระเบิดอยู่ตรงรถบัส
ป้าโดนแล้ว
ตรงนี้รอดตรงนี้รอดตรงนี้รอด
ทุกคนโลกกันหมดเลย
ไอ้คู่หมอไอ้คู่หมอเมื่อกี้ลงไปซ้ายไอ้คู่หมอเมื่อกี้
ระเบิดอยู่ซ้ายระเบิดอยู่ซ้าย
ระเบิดอยู่ซ้ายครับ เห็น
ป้า
แล้วปล่อยอุ้มด้วยนะปล่อยอุ้มด้วยปล่อยลูก
ให้ทับไว้อย่าทับกูดิ
ให้ทำแล้วว่างง
คืออะไรวะงงว่ะ
ไม่รู้
เอาเหมือนกัน
อุ้ยว่าแล้วไม่เสียระเบิดทางซ้ายเมื่อกี้เหี้ยเกือบ
เดี๋ยวไม่ได้ยินระเบิดเลยอ่ะ
ทำไมไม่เห็นนะ
เออ
แล้วคือเรา
แล้วก็ว่ายไปเลย
มันซ้ายยังไงวะ ทางไหนมันซ้ายทางไหนมันขวากันแน่ฉันเริ่มงง
โอ้โหเป็นศพแล้วอ่ะ
สู้ๆนะครับคนที่ตายตรงนี้
เฮ้ย
โชคดีนะ
ได้ยินเสียงระเบิดไง พี่ทำอะไรครับกิจกรรม
เอาว่ะปิงปิงอยู่ไหนอะ
จากวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
อ้าว
หลงเป้าหลงตีหลงตีละหลงตีละหลงตีละ
วันนี้น่าจะรอด
ตีละพี่ไม่ใช่ละ
เราต้องรอด
เราต้องรอดป่ะเอ็กโคบาต้องมานำหนึ่งว่ะ
จริงจริง
เอ็กโคบา
เอคโคบามาแล้วเอคโคบามาแล้ว
เอ็กโคบาโนหนึ่งว่ะ
ก็เลยอ่ะ
มีแกะน้ำตาลนะเมื่อไหร่จะจบกิจกรรมแรกว่าไม่ไหวแล้วนะปวดที
ต้องค่อยๆไปนะ
รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้ย
ต้องค่อยๆไปนะต้องค่อยๆไปเพราะว่าจะมีอาจจะมีระเบิดจะมีระเบิด
ไอ้กูหายแวบ
เอ็กโคบาต้องโนหนึ่งเว้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
อยู่กลางๆ
เอาว่ะ
คุณลุงปิงปอง
ถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วหน้าแปลกๆนะแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ผมว่าเหมือนจิ้งเหลนจิ้งเหลนแบบ
มัน
เออมันก็เหมือนอะไรตัวนี้
ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วไม่อะว่านี่เหมือน
นี่คือเรารอดแล้วใช่ไหม
อ้ายรอดละ
เย้
ย่าเอ็กโคบารอดเลย
พวกมาหลังๆมันรอดหมดอ่ะ
รอดเว้ยรอดเว้ยปบ ผมบอกแล้วว่าชะตาผมกับปบลิขิตกันอยู่แล้ว
มีแค่นี้เหรอ
เลี้ยงแถวเลย
ผมนับได้11เองอะ
อุ้ยทำไมเหลือรอดแค่นี้วะ
อันนี้ไม่จบนะเกมต่อไปนะ อันนี้ไม่จบนะปล่อย
ไม่ใช่ไม่เหลือล็อกแค่นี้เหรอ
ทำไมเหลือรอดแค่นี้เหรอ
แล้วคนอื่นน่ะ
นี่ปล่อยเพื่อนเลยใช่ไหมฮัลโหล
ปล่อยเลยใช่ไหม
คือปล่อยคู่ได้เลยใช่ไหม
ปล่อยคู่ปล่อยคู่แล้วก็ยืนแนวยาวเลย
ลงน้อง
แล้วโอ้ยนิ้วล็อก
หนูอยู่ไหนมันยิงข้างบ้าน
ไอตัวนี้
อุ้ยรอดมาด้วยเหรอป้า
เรารอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เรารอดเยอะ
เรารอดครอบครัวเราเยอะนะเนี่ย
เอ้ยนี่ไง
โอ้โหเผื่อครอบครัวเราทั้งนั้นเลยบอกมาเนี่ย
จริง
มันมีคู่แล้ว
เซเออร์เลอร์อยู่เปล่าเซเออร์เลอร์อยู่ยังอยู่
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
ผมอยู่
โอเคยังอยู่
อะไรนี่
นี่ไง
เล่นมาแบบรั่วๆกูรอดได้ไงวะ
มาตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถว
อยู่นี่จริงว่าไงเนี่ยป๊าอยู่ริมโลก
อ่ะเลี้ยงแถวนะเลี้ยงแถวนะ
เรียงแถวตรงไหน
แนวยาวเลย
ยกเป็นหัวแถวหน่อยยกเป็นหัวแถวหน่อยเดี๋ยวมันจะได้รู้เรื่องหน่อย
มานี่มานี่
อันไหนหัวแถว
อย่างนี้ได้ไหมไหน
นี่ไงนี่
นี่เรียงจากเอเลี่ยนกันได้เนี่ย
เอเลี่ยนต่อหลังพบดีกว่าวะ
แนะนำว่าอันนี้เกมนี้นะครับ
เชนี่แหละ
จะตายเกมนี้แหละ
ทำไมนายกไม่ใส่ไดโนเสาร์อ่ะ
แนะนำครับ
ทำไมหมอพีมันดวงดีจังวะ
อันไหนดิ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
ไม่เห็นได้ยินเลย
หัวแถวดีไหมหัวแถวดีไหม
เราได้แล้ว
ไม่ได้ยินแล้ว
แถว
ตายกันหมดเลยจิ้งเหลน
ได้ยินแล้ว
จิ้งเหลนแกงจิ้งเหลน
เสียงหายไปแล้วแล้วอย่ามาใกล้ๆหน่อยครับอย่ามาใกล้ๆหน่อย
เข้ามาอาเจ
ได้ยิน
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
เอาพูดหรือยังเถอะ
เองก็ชิดเกิน
หัวแถว
ก็อยู่เนี่ย
เขาพูดยัง
อยู่ที่ทะเลนี่เออ
ลูกกูเป็นคนบ้านไหนวะเนี่ย
เกมนี้ให้เราไว้จากนี่ไปเรือนะครับ
โอ้อะไรกระโตโค
โอ้ยน่ารักอ่ะจุ๊บทีหนึ่งได้เปล่า
ซามิตาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอยู่กับป้าปลอดภัย
พอไว้ถึงเรือปุ๊บ
ใช่
เกมจบนะครับ
ฮะ
โอ้โหป้าเสียบเลย
อันนี้คือวิ่งได้ยัง
ผมว่ามันต้องมีแปลก
ๆว่ายไป
ว่ายไป
ไปไหน
ไปถึงคนแรกเลยหรือว่าไง
เริ่มเลยไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อธิบายมันถึงคนแรกหรือว่าไง
พูดเสร็จตะกี้กูจะวิ่งเลย
ว่ายไปไหนอ่ะ
ใครที่เหลือรอดก็คือผู้ชนะนะครับ
เดือดร้อนแสดงว่าว่ายไปไหนสัก
แต่ว่าต้องมี
ฉลามปะน่ะ
มีฉลามไหมครับ
ว่าหลังแอนแน่
หรือว่ามีอะไรป่ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ว่ายไปไหน
โอ้โห
ไป
ผมเตรียมไม้ไว้รอเลย
ว่ายไปเรือ
ตอนนี้ใจนี่ผมพร้อม
จะไปก่อนก็ไป
ฝั่งขึ้นทางไหนวะฝั่งขึ้นทางซ้าย
อย่าพึ่ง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 ให้ไปทุกคนทุกคนต้องไปด้วยกัน
โอเค
ไปพร้อมกัน
ไปด้วยกันยังไง
ไปพร้อมกันทุกคนนะครับ
กลุ่มกันไปเหรอ
โอ้โหตาแทบบอด
มันจ้า
ไม่เอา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 
ทำไมน่ากลัวจังวะฮะ
ลงน้ำก็แฉะลงน้ำก็แฉะอยู่แล้ว
มันแฉะ
ลงน้ำก็แฉะ
นี่แฉะกว่ามันแย่แย่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
มันแฉะ
บรรยากาศ
มันแฉะ
โอ้โห
มันแฉะติแย่
หยุดหยุดหยุดคนหยุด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 
ไม่เอา
อ่ะอันนี้ทุกคนเลือดเต็มเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหตาจะบอด
ไม่เต็ม
ขาดเลยครับ
ไม่เต็ม
เลือดขาดเลยครับ
เต็ม
เลือดขาด
เลือดเต็มไม่ว่ามันกัดกูเลือดหายหมดหลอดนึง
ขอลดความเครียดได้ไหมครับความเครียดผมจะเต็มอะ
ความ
ใช่ใช่ความเครียดจะเต็ม
ไม่ให้
ผมก็ด้วยครับ
โอ้ความเครียดจะเต็มอะ
ใจร้ายอ่ะ
ไม่ให้
โอ้ย
ไม่เป็นไรเทเชอร์เทเซอร์
ให้เลือดน้อย
ยาลูกยังเหลือลูกอม
ใจร้าย
หนูหมดแล้วหนูแจกไปหมดแล้วตังก็ไม่ได้
เฮ้ยผมใครมีลูกอมไหมครับผมซื้อต่อ 2,000 ครับลูกหนึ่ง
สงสารว่ะ
หนูแจกหมดเลยตังก็ไม่ได้
ไอหัวแถวเห็นนะโอเคทุกคน
ไปด้วยได้ป่ะ
เตรียม stamina ไว้ดีๆนะครับ
ผมไม่มีลูกอมอ่ะ
บอกก่อน
วางตามมานะ
อะไรนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วนั่นใครอ่ะไม่นู่นอ่ะ
ซนอะ
ใครวะน่า
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะ
ผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผมว่ากลางๆมันต้องแยกไม่แยกกันไปนะเว้ย
เสียเดี๋ยวมา
โอ้แน่นอน
ชัดเจน
โอ้โหยิงตามตูด
ไอ้นู่นเลยไอ้หลังสุดเลย
ปวดเสีย
ติ๊กแซกอันนี้แบบมันต้องว่าติ๊กแซกอันเนี้ย
โอ้โหทรมาน
โอเคโอเค
แข่งด้วยได้ป่ะแต่ว่า
ดำ
แบบ
ดำน้ำเอาก็ได้นะจริงๆดำน้ำหลบเลย
แต่ว่ามันจะ stamina เราอะ
ได้แต่มันไม่ได้
ห้องหนอ
ไม่ใครมีอะไรพวกแบบคลายเครียดไหมครับพวกบุหรี่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ดำน้ำซ้ายขวานะ
ผมต้องการบุหรี่เดี๋ยวมันก็ลูกอม
เล็กๆมีลูกบุหรี่
กระเป๋า19ครับกระเป๋า199 199
199เหรอถูกจัง
โอ้โห
โอ้โห
199
199
ไม่แพงนะ
โทษทีครับถึงจะถูกแต่ก็มีเงินเยอะ
ผมจะปิดชื่อบนหัวทุกคนไว้ไม่รู้ใครตายก่อนผมไม่รู้อันนี้เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ใครอยู่นะ
ผู้หญิงผู้ชายตายหมดเท่าเทียมกัน
โอ้ย
แล้วถ้าเกิดสมมติตายหมดไม่มีใครชนะหรอครับ
รู้
ป้าไม่เอา
บอกไว้ก่อนว่าฉลามมี2ตัว
โอ้ฉลาม
ตัวกัน
แล้วเราใช้อาวุธแบบ
ผมรู้แล้วทำไมนายกใส่
เรามี taser ตำรวจใช่ไหม
เราสวบมันได้ไหม
ผมว่าน่าจะยิงได้นะ taser
ถ้าสวบทันก็สวบไป
สวบทันงั้นเหรอ
เอางี้
มันสวบเราก่อนนะดิ
พวกเราลุมต่อยฉลามให้ตายก่อนแล้วเราก็ขึ้น
งั้นผมนี่นะ
ไปเราไปหาฉลามก่อนเลยนะ
เพิ่งว่ายเร็ว
คิดดีมาก
อ่ะแป๊บนึงนะ
เปิดอมตะป่ะนะฉลามอะ
เออ
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมพิมพ์บอกเริ่มก็คือว่ายไปเลยนะครับทุกคน
โอเคครับ
อ่ะแป๊บนึงนะ
พร้อมพูดแล้วนิ้วล็อกแล้วว่า
ร้อย หลามอีกตัวไม่หนึ่งร้อยหลามอีกตัวไม่หนึ่ง
หลาม
หลามคนนี่เลย
ผมว่าหลามอะน่าจะเป็นคนแหละ
กูว่านะ
หลังแอนแน่
สักพักไอ้สองคนข้างหน้าเป็นฉลาม
เสี่ยวตูดเลย
ชิบหายว่ากูโดนแน่
ที่จริงไงตอนแรกจะเอาสายบนสุดเรือย้อนสายบนสุด
โอ้โห ลีลา ปวดฉี่
ตอนแรก แต่มันหายไปไง
เอาวะ พวกเราอะต้องแบบตะคนเลยวะ
ตัวไปหนึ่ง
จริงจริง
แล้วก็แบก
อีกตัวดีลา
อันนี้คือต้องขึ้นบนเรือเลย
เดี๋ยวผมแบก
ใครว่ายเร็วก็ตายนะครับใครว่ายช้าก็ตายนะครับ
โอ้ย
ตรงกลางก็ตายนะครับ
โอ้โห
ก่อน
เดี๋ยวว่ายไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บินครับ
แล้วถ้าไม่ว่ายเลย
เหาะไปเหาะไป
ไม่ว่าก็ตายครับ
ให้เลือกหลายๆคน
ดำน้ำ
ระหว่างว่าย
ดำน้ำดำน้ำดำน้
หนูจะแบบว่ายแล้วก็กระโดดเป็นโลมาเลย
วุ้นฉลาม
เออตายคนแรกเลยนะ
ให้เลือกระหว่างว่ายไปอย่างเดียวกับว่ายไปว่ายกลับเอาอะไร
ว่ายไป
ไปอย่างเดียวก็ไป
ไปอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
ที่เหลือรอดกลับไม่ได้
เออมันจะแหลกกลับมาวะ
ว่ายกลับมาน่าจะเหลือแต่ขา
แค่ไปก็จะไม่รอดแล้วอะ
ทุกคนเตรียมตัว
หาย
ไม่เห็นฉลามตัวแรก
เตรียมฝีเท้าไว้ดีๆนะครับทุกคน
โอเค
รอไอ้หลายอีกตัวแป๊บนึง
นับด้วยนับด้วย
เกินไปอะเปล่า
นับด้วย
ไอ้หลามมันจะสักแค่ไหนวะ
ต่อยให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันจะได้สวบพ่อ
แขนว่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวมันก็สวบป้าหรอก
หลามใช้
นี่ไงหลามเนี่ย
เออว่ะไปแล้ว
คอยเอาไว้ทำอะไรอ่ะพี่
แหม
เอาไว้
เกมนี้มีฉลามจริงๆเหรอวะ
เราเปิดได้เมื่อกี้
มึงอยากรู้มึงก็วิ่งมาดิ
โอ้โห
มีทุกคอยอ่ะ
อ๋อว่าคอยเหรอเก็บไว้แลกเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเรือยิงแน่เลยกูว่า
ไม่น่ารอด
กะกาดเลยดิ
ทะเลมานี่มานี่มานี่
ตามป้าป้า
มานี่มานี่
อยู่กับอารมณ์ปลอดภัยนะ
เนี่ยอยู่ข้าง
อยู่ด้วยกันไง
เนี่ยอยู่ข้างมาม่าน่ะ
อันนี้2 3 7
คนอยู่ตรงนี้ไปก่อนแป๊บนึง
นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นหัวฟ้าไม่อยู่ข้าง
นี่
โอ้ยท่อกูจะรั่วแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลงให้
จริง
จี้
ไม่ไหวแล้วนะ
เบจี้มันนี่นะ
จี้วันนี้เราอยู่นี่อยู่นี่นี่เห็นไหมเออโอเค
เอ้ยเติมหน่อยได้ไหมครับคุณคนใส่แว่นนะเติมหน่อยได้ไหมครับ
อยู่ไหนได้บ้าง
มึงเอาแว่นคนไหน
ไปอยู่ข้างๆได้ไหม
อันนั้นก็แว่นนะโอ้โหสภาพ
โอ้
เฮ้ย
ทีนี้ก็ลงภาพไอ้มา
เฮ้ยแอดกูหายไปแล้วเอ้า
เดี๋ยวเขาบอกว่าพิมพ์เริ่มแล้วก็เริ่มใช่ไหม
โอ้โหปวด
ตอนนี้ใช้ภาพอะไรตรงไหนปะ
ฮะไม่ได้ใช้ออกหมดแล้ว
โอ้ยปวดฉี่
ทำไมอ่ะ
ให้ตรงไหนเห็นหมดเลยไงอันนี้ตอนมืดอยู่
คือแบบนั่งอยู่หน้าจอก็คือแบบอยู่ไม่สุขอะนะบิด
อ่ะนี่ไม่ตายเหรอ
ไปตอนนี้ยังทันนะครับ
เอาสรุปให้ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะจับเวลา 20 วิให้พวกคุณว่ายไป
โอ้โห
โอ้โห
20 วิ
โคตรเร็วเลย
คือระหว่าง20 วิ
ฉลามสองตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน
คือใจเปล่า
ล่างขึ้นบนก็ได้หรือซ้ายไปขวาอันนี้ก็ไม่รู้
อาจจะดักหน้าเรือก็ได้
ผู้หญิงอาจจะตายก่อนผู้ชายหรืออาจจะเป็นผู้ชายตายก่อนผู้หญิง
โอ้โหฉลามกามนี่หว่า
พูดจาอย่างนี้
ประมาณน่าจะแล้ว
ไอ้เหี้ยฉลามกาม
ใครวะใครมันพูดเมื่อกี้คนไหนคนไหนวะ
บิงบิงยังอยู่ดีเปล่าเอเลยพูดเมื่อกี้
เกิน
เฮ้ยทำไมหน้าจอผมมันสว่างวะเลยเห็นไดโนเสาร์เป็นแสงทุกคนเลย
ฉลามกามเลยเหรอครับเนี่ย
ก็เห็นบอกว่าจะเอาแต่ผู้หญิงนี่
กูจะขี่ฉลามขึ้นเรือได้คอยดู
โอ้ยไอคนเมื่อกี้พูดตายคนแรกแน่นอนจำชื่อไว้ละ
เฮ้ย
ยอกยอกยอกปิดชื่อ
ก็โชคดีแล้วกันในวันเรา
เฮ้ยอย่าไปบอกชื่อทำไมวะ
โอ้โห อัน
อารมณ์ไปยืนข้างใครได้มั้งเนี่ย
นี้คือ
โอ้โห
ป้าคือแบบออร่าจับอ่ะ
อารมณ์ไปยืนข้างใครได้มั้ง
ตอนนี้ชื่อกูเด่นคนเดียวแล้วเนี่ย
ก็สว่าง
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยกระติดเดียวเนี่ยข้างๆบัญชีอ่ะเนี่ยก็แทรกมาแทรกมาเออนั่นแหละ
มึงเรียกอะไรนะ
เออ
ฮะกลัว
ตอนนี้ให้เวลาวอร์มก่อนแป๊บหนึงนะร้อยหลามก่อนให้เวลาวอร์ม
อะไรอ่ะ
วอร์มอะไร
บอก
วิ่งวนไปก่อนวิ่งวนไป
มันเสียมันเสีย
ขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเนี่ยปวดฉี่
ไม่ให้
โอ้โหโคตรทรมานเลยทำร้ายกันมากอ่ะ
ครับ
โอ๊ย
น่ารักจัด
ใครมันหลับวะ
อันนี้คือยื้อเวลาความเครียดเต็มแล้วเนี่ย
ใช่ใช่จะเต็มแล้วนี่
เปล่าเฮ้ยไม่ได้ยื้อไม่ได้ยื้อไม่ได้ยื้อ
ยื้อ100%
frame rate ผมดึง10อ่ะ ผมจะไหวไหม frame rate ผม10อ่ะ
ทำไมเหลือ10อ่ะ
ไม่รู้อยู่ดี frame rate ตกยัก
ฮัลโหล
เริ่ม
เต็มตัวนะ
ฮะ
โอ้โหไปแล้ว
จับเวลา20วินะ
หัวฟัด
โอ้ my god
เฮ้ย
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
นี่เ
เริ่มยังวะ
ยัง
ว่าได้ไงเริ่มไหมนี่ไง
โอ้ยเร็ว
จังจังหวัดด้วยประเด็นบัญชีอ่ะโห
ๆโอ้ยเหมือนกันปวดแล้วเร็ว
ไม่ต้อง
I'm so sorry
ๆโอ้ย
ปล่อยให้กูรอ10 นาทีนี่กูไม่ไปแล้วเรือต่อยคนข้างหน้าเนี่ย
Hey, wake up.
ถ้ายังไม่ไปก็คือจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะเร็วๆจะให้เป็นนิ้วเลยใช่ปะกระเพาะกระปัสยัง
ไม่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เออแค่นั้นแหละรอตั้งนาน
โอ้โห
เพิ่งไปมาแป๊บนึง
ต้องรีบไม่ต้อง
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
แป๊บนึงเดี๋ยวเต้นรอตา
ปกติกูฉี่กี่นาทีวะพลัมเบาไปแล้วเพื่อนกู
เงียบเงียบ เงียบไปแล้ว
โอ้เต้นก่อนบัญชีก่อนบัญชีหาท่าก่อนนะ
ขี่ม้า F F F
บาไอ
F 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 F
ชอบชอบชอบ
เชฟเชฟเชฟ
อุ้ย
โอ้โห
เขาจะอุ้มทำไมเนี่ย
หวาน
โอ้โห
อ๋อ
อันนี้วานเพชรฆาตไม่ใช่หรอเนี่ย
มันเริ่มแปลกๆแล้ว
ไม่ใช่หลามนะ
แปลกๆนะเริ่มแปลกๆแล้ววาดเอาวาดเกยตื้นเรียบร้อย
แทงแทงแทงวานได้ปะ
ลูกบอกฉลามแปลก
เฮ้ยวาดตายเกยตื้นว่ะ
ไม่เลิกทำอะไร
เล่นกิจกรรมอยู่เนี่ยกูเข้ารอบสองแล้วเนี่ยจะได้กระชาได้กระชา
เสร็จแล้ว
เมื่อไหร่พี่จะจบอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตั้งแต่5 ทุ่มอ่ะตั้งแต่5 ทุ่มจนตอนนี้จะตี 1อ่ะ
โอ้โห
โคตรนานเลยตอนนี้รอผู้หญิงไปเยี่ยว
ไม่ใช่ชุดไดโนเสาร์วันนี้
เข้าห้องน้ำ
แปลกๆอ่ะนายกเปลี่ยนไปอ่ะ
นายกเปลี่ยนแล้ว
มึงจะแยกออก
เข้าน้ำเสร็จยัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่
เธอเปลี่ยนใครหรือใครเปลี่ยนเธอ
พูดไอจีโรซีอันเนี้ย
เฮ้ย ไปครับ
พร้อมแล้วมั้ง
FG แค่ชื่อรถเนาะ
ไปไหนเขาบอกจะพิมพ์เริ่มให้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ยังไงอะ
ไม่ประกาศอะไรพีไง
อยากได้ไอติมเรามันลีลาอย่างเงี้ย
ก็มากินที่ปาก
โอ้โหใช่
ใครมีบุหรี่หรือว่าใครมีบุหรี่หรือว่าอะไรไหมครับใครมีลูกอมไหมครับ
อะไร
พอดีรักปอดครับเลยไม่ดูด
อ้าว
ไม่รักหนูบ้างเหรอ
รักปอดแต่ไม่ดูดแต่ว่าผมต้องการอะไรลูกอมก็ได้ครับลูกอมก็ได้ลูกอมก็ได้
รักลูกทุกคนแหละ
ป้าไม่รักเลยป้าแอบไปคุยกับคนอื่นแล้วบอกว่าจะขายลูก100,000
โอ้โหโอ้โห
สภาพ
สภาพ
ใครไปบอกมันเนี่ย
ทำท่าอะไรทำมั่ง
มันมี
ไม่จริงโกหก
ท่าอะไรเนี่ย
ไม่จังได้
ท่าอะไร
ท่าที่125
125
มุกมิกมุกมิก
ยังอีก
มุกมิกฮึบฮึบฮึบ
มุกมิกมุกมิก
ถ้าเกิดเริ่มแล้วปลุกผมด้วยนะ
เป็นที่ชอบกินไก่ป๊า
ใคร
ฮึบฮึบ
ฮึบฮึบ
แม่ไม่อยู่แต่แป๊ะไม่อยู่ไปกรุงเทพเพลงคิดถึงแต่แป๊ะจังเลย
อ้าวแล้วที่มันยืนหัวโดยคราวนี้มันคือใคร
อ๋อเขาร้องเพลงเฉยๆเปล่าฮัลโหลโอ้โห
เป็นที่คิดถึงแต่แป๊ะจังเลย
คำพูดเล็กของเราทำให้คนเจ็บได้นะ
ใครคิดถึงป้าป้าคิดถึงหนูเหมือนกัน
โอ้โหลูกยีนหัวโด่งยีสองคนไม่เห็นหรอก
อ้าวอ๋อพี่คนเหรอ
ผมไม่แทงได้นะแกงส้มผมไม่แทงได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องถึงมือไม่ต้องถึงมือ
นี่สองคนนี้เดี๋ยวจัดการเอง
อะไรนะลูกอ๋อลูกบอกว่าขอจามหัวทั้งหนึ่งทีอ่ะ
ไม่ตะกี้ป้าฟังผิดป้านึกว่าซานแบบว่าไง
ไม่ใช่
ป้าน้องพูดไม่ได้
อ๋อเราพูดเองนี่หว่าลืมไป
โอ้โหมึงแตกแล้ว
พร้อมยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเลยนะอยู่ครบเนาะ
ครับ
ไม่มีใครเหม่อเนาะ
ไม่มี
ลองเรียกดูดิ
หมายถึงไม่มีใครอยู่แล้ว
2 1เริ่ม
ไป เฮ้ยอย่าต้องเชื่อผม
มาที่กลัว
บัญชีมา
มาที่กลัว
มา
ผมมาตายโอ้ยดูมันอยู่หน้ามันอยู่หน้า ดูมันอยู่ขวามันอยู่ขวา มันกัดแล้วมันกัดแล้ว
มันกัดต่อหน้าผมเลย
มีคนน่ากลัวเลย
เอ้ยฉลามมาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าแย่งกันดิเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เออขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ช่วยด้วย
ผมขอขึ้นด้วย
เฮ้ยกูขึ้นทีเดียวทีเดียวกู แล้วกูจะขึ้นได้เลย กูจะขึ้นได้แล้วกู โอ้โหใต้ทะเลก็สวยดีนะเนี่ย ใต้ทะเลสวยดีนะเนี่ยใต้ทะเล